เรื่องราวของ What's New Scooby-Doo นั้นคือภาคในความทรงจำของเด็กยุคต้น สองพัน เลยนะครับ ที่ได้พาพวกเราย้อนกลับไปสู่รากเหง้าของแก๊งปราบผีที่แท้จริง เราจะได้พบกับตัวละครหลักทั้งหมด ไม่ว่าจะเป็นเฟร็ด แดฟนี่ เวลมา แช็กกี้ และสกูบี้ดู ใช่ครับ ของแท้ต้องมีสกูบี้นะ ไม่เหมือนบางภาคที่ตัดออกซะงั้น ซึ่งภาคนี้จะเป็นภาคต้นฉบับก่อนจะมาเป็นภาคที่ดีที่สุด อย่างภาค Mystery Incorporated ในเวลาต่อมานั่นเอง เพราะงั้นใครอยากติดตาม Scooby Doo ภาคในตำนานที่กลับมาชุบชีวิตแฟรนไชส์นี้ห้ามพลาดเด็ดขาดเลยนะครับ กับตอนเปิดของเรื่องราวทั้งหมดที่แก๊งปราบผีจะต้องเผชิญกับปีศาจน้ำแข็งตัวมหึมาในสรุป What's New Scooby-Doo ซีซั่นที่หนึ่ง อี พี ที่หนึ่งครับ เรื่องราวทั้งหมดนั้นจะเปิดมาที่ลานสโนว์บอร์ดแห่งหนึ่งบนเทือกเขาสูงครับ เราจะเห็นคริสครูกอดีตนักสโนว์บอร์ดโอลิมปิกได้มาแอบซ้อมก็จะถึงการแข่งขันรายการใหญ่หลังจากที่ลานซ้อมนั้นปิดทำการไปแล้ว แต่ในระหว่างที่เขาโชว์ลีลาเล่นสโนว์บอร์ดขั้นเทพลงมาจากยอดเขาอยู่เนี่ยจู่ๆก็ปรากฏร่างของปีศาจน้ำแข็งตัวมหึมาไล่บี้ตามหลังคริสมาติดๆจนกระทั่งเขาเสียหลักพุ่งชนต้นไม้ไปและภาพก็จะตัดลงไปที่ตรงนั้น จากนั้นภาพจะตัดมาที่เช้าวันรุ่งขึ้นครับ ชาวแก๊งปราบผีซึ่งประกอบไปด้วยตัวละครหลักอย่างเฟร็ด ดาฟนี่ เวลมา แช็กกี้ และก็สกูบี้ดูกำลังเดินทางมายังลานสโนว์บอร์ดเพื่อร่วมชมการแข่งขันสโนว์บอร์ดวิลคินสันโอเพนที่รวมเหล่านักสโนว์บอร์ดฝีมือดีเอาไว้มากมาย พวกเขานั่งรถตู้คู่ใจอย่าง Mystery Machine เวอร์ชันปี สองพัน พร้อมอุปกรณ์นำทางสุดไฮเทคคล้ายระบบ จี พี เอส ที่มีชื่อว่า Natlas และถึงจะชื่อเรียกต่างกัน แต่พอระบบมันรวนเนี่ยก็พาชาวแก๊งเลี้ยวผิดเลี้ยวถูกจนเกือบตกเหวกันอยู่ดีนั่นแหละ แต่ในที่สุดพวกเขาก็เดินทางมาถึงที่หมายโดยสวัสดิภาพ ซึ่งระหว่างนั้นทีวีก็จะถ่ายทอดสดบรรยากาศงานออกอากาศอยู่พอดี ซึ่งผู้จัดงานครั้งนี้ก็คือบรูซวิลคินสัน มหาเศรษฐีที่รวยล้นฟ้าท่านหนึ่งนั่นเอง และทันทีที่เฟร็ดมาถึงเนี่ยก็จะได้เจอกับสาวนักแข่งสโนว์บอร์ดหุ่นแซบที่เป็นตัวเต็งในการคว้าแชมป์ครั้งนี้ และระหว่างนั้นชาวแก๊งที่เพิ่งลงจากรถก็แอบได้ยินนักข่าวที่กำลังสัมภาษณ์กับผู้จัดงาน ถึงเรื่องอดีตนักกีฬาโอลิมปิกที่เพิ่งได้รับบาดเจ็บจากเหตุการณ์แปลกประหลาดที่ลานหิมะ ซึ่งก็คือเหตุการณ์ของคริสครูกนั่นเอง ซึ่งมันอาจจะกระทบกับการแข่งขันครั้งนี้ด้วย ซึ่งทางผู้จัดก็ตอบอย่างมั่นใจว่าด้วยเงินรางวัลที่ตั้งไว้สูงลิบลิ่วแบบนี้ซึ่งเป็นเงินรางวัลถึง หนึ่งล้านดอลลาร์ เป็นใครก็คงอดใจไม่ไหวแน่ๆ ดังนั้นจึงไม่มีอะไรต้องกังวลเลย ยังไงก็จะมีนักแข่งฝีมือดีเข้ามาแทนเขาอยู่ดี ซึ่งบทสนทนานั้นก็จะไปสะกิดต่อมเผือกของชาวแก๊งปราบผีเขาอย่างจัง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเงินรางวัล เหตุการณ์ประหลาด แล้วเรื่องที่คริสครูกบาดเจ็บทำให้พวกเขาตัดสินใจกันว่าต้องขอเผือกกันสักหน่อยแล้ว ไม่รอช้าพวกเขาก็หาจังหวะเข้าไปคุยกับอดีตนักกีฬาที่บาดเจ็บ และได้เบาะแสมาว่าคริสได้เจอกับไอ้เจ้าปีศาจน้ำแข็งใสขณะฝึกซ้อมทำให้เฟร็ดคิดแผนขึ้นมาได้ว่า พวกเขาจะปลอมเป็นผู้เข้าแข่งขันเพื่อไขคดีนี้ และกระชากหน้ากากปีศาจน้ำแข็งให้จงได้ แต่ขณะที่พวกเขากำลังคุยกันอยู่เนี่ยอวาแลนซ์หนึ่งในผู้เข้าแข่งขันก็ได้โผล่เข้ามาร่วมวงสนทนาด้วย ซึ่งเฟร็ดนั้นก็ตื่นเต้นมากๆที่ได้เจออดีตดาราคิวบูบนสโนว์บอร์ดที่มีชื่อเสียงทำให้เจ้าตัวเนี่ยสติแตกไปก่อนใครเพื่อนเลยแหละครับ ซึ่งในเวลาต่อมาช่วงกลางดึกคืนนั้น ชาวแก๊งทุกคนก็จะเตรียมตัวไปไขปริศนา โดยมีเวลมานั้นสวมเสื้อกันหนาวหนาเตอะเพราะกลัวจะเป็นหวัดเดินรั้งท้าย จากนั้นนักข่าวสาวที่สัมภาษณ์ผู้จัดงานเมื่อตอนกลางวันก็โผล่มาพร้อมคุยทางโทรศัพท์กับชายคนหนึ่งที่ชื่อว่ามอลตี้เรื่องเรตติ้งกระฉูดอะไรสักอย่างก่อนจะเดินหายไปเพราะสัญญาณไม่ดีทำให้ทุกคนนั้นเริ่มสงสัยนักข่าวคนนี้มากขึ้นไม่ทันขาดคำแดฟนี่ก็เห็นเงาของชายคนหนึ่งที่กำลังเดินขึ้นยอดเขาไปซึ่งแน่นอนแหละว่าคนดีๆที่ไหนจะมาเดินขึ้นเขากลางดึกถ้าไม่ใช่ผีแช็กกี้และสกูบี้ดูสองคู่หูก็กอดกันกลมพอคิดว่าที่พวกเขาเห็นนั้นจะต้องเป็นผีแน่ๆแต่เฟร็ดก็ยืนยันที่จะสะกดรอยตามเขาไปจนเกือบถึงด้านบนสุดแล้วจากนั้นแหละครับร่างของปีศาจน้ำแข็งใสก็โผล่มาพร้อมพุ่งใส่ชาวแก๊งอย่างรวดเร็วแต่เฟร็ดนั้นมีสติและบอกให้เพื่อนๆวิเคราะห์ปีศาจนั้นให้ดีๆมันอาจเป็นเพียงคนที่สวมชุดปีศาจมาแกล้งหลอกกันก็ได้เพราะจากประสบการณ์พวกเขามันก็เป็นแบบนั้นแหละแต่แช็กกี้ก็ยืนยันว่าเนี่ยต้องไม่ใช่คนแน่ๆเพราะตัวของมันนั้นใสราวกับน้ำแข็งใสสมชื่อเท่านั้นแหละครับชาวแก๊งก็วงแตกหนีกระเจิงกันไปคนละทิศคนละทางเว้นแต่เวลมาที่สวมชุดเทอะทะจนหนีไม่ทันและเกือบโดนปีศาจเข้าไปทำร้ายเฟร็ดจึงกระโดดเข้าไปล่อให้มันวิ่งตามเขามาแทนจนตัวเองเนี่ยก็พลาดท่ากลิ้งตกหน้าผาจนบาดเจ็บแต่ก็มีชายปริศนาคนหนึ่งปรากฏตัวขึ้นต่อหน้าและช่วยพวกเขาเอาไว้ชายคนนั้นต่อมาทราบชื่อว่าทีโอดอร์เป็นเจ้าหน้าที่ที่คอยดูแลความเรียบร้อยของอุปกรณ์ในลานสโนว์บอร์ดซึ่งเขาก็สั่งให้เพื่อนๆช่วยกันหามเฟร็ดกลับที่พักโดยไม่ฟังเรื่องปีศาจน้ำแข็งที่เวลมาพยายามเล่าเลยสักนิดนั่นทำให้เวลมาสงสัยทีโอดอร์ไปอีกคนด้วยเพราะจากไทม์ไลน์ของการปรากฏตัวของเขาเนี่ยมันช่างจะเหมาะเจาะลงตัวซะจริงๆเพราะโผล่มาหลังจากที่ปีศาจนั้นหายตัวไปพอดีเฟร็ดที่ได้ยินเวลมาวิเคราะห์แบบนั้นก็เกิดอาการคันอยากจะออกไปสืบต่อแต่ก็ถูกดัฟนี่ห้ามเอาไว้เพราะขาของเขาบาดเจ็บอยู่เธอจึงอาสานำทีมที่เหลือออกไปลุยแทนเองต่อมาเนี่ยชาวแก๊งที่เหลือก็ลุยหิมะออกไปยังที่พักของทีโอดอร์กลางดึกเพื่อหาหลักฐานเพิ่มเติมจนเวลมานั้นเกิดอาการจามเพราะเป็นหวัดทั้งที่เธอสวมเสื้อผ้าหนากว่าใครนั่นแหละแต่ครั้งนี้พวกเดอะแก๊งก็ได้พบหลักฐานสำคัญชิ้นหนึ่งซึ่งทำให้รู้ว่าในอดีตนั้นทีโอดอร์ก็เคยเป็นนักแข่งสโนว์บอร์ดที่เก่งมากๆคนหนึ่งจนกระทั่งมาพบกับอุบัติเหตุชนกับนักสโนว์บอร์ดอีกคนจนต้องอำลาวงการไปทำให้เขากลายเป็นที่สงสัยหนักกว่าเดิมและในระหว่างนั้นพวกเขาก็ต้องมาเผชิญหน้ากับปีศาจน้ำแข็งที่โผล่มาอีกครั้งด้วยความเกลี้ยกล่อมและเมื่อตามไปดูก็จะพบอวาแลนซ์แอนเดอร์สันไอดอลของเฟสนั้นล้มบาดเจ็บอยู่ตรงนั้นจากนั้นเขาก็ถูกนำตัวส่งคุณหมอเพื่อเข้าเฝือกที่ขาทำให้ทางผู้จัดเนี่ยหัวเสียมากๆที่พวกเดอะแก๊งเข้ามาสืบคดีวุ่นวายเนื่องจากกลัวว่านักแข่งฝีมือดีจะพากันถอนตัวกันหมดจนกระทบถึงสปอนเซอร์งานไปด้วยแต่ทางดัฟนี่และเฟสก็ยืนยันที่จะขอสืบต่อพอเข้าใกล้ความเป็นจริงเรื่อยๆแล้วโดยครั้งนี้จะใช้แผนเหยื่อล่อเพราะพวกเขาจับทางได้ว่าไอปีศาจนั่นน่ะมันจะเล่นงานเฉพาะคนที่ฝีมือดีเท่านั้นทางผู้จัดก็เลยตอบว่าถ้าอยากลำบากก็ตามสบายแล้วกันฉันไม่ยุ่งด้วยแล้วขณะที่ทางด้านแช็กกี้กับสกูปี้ดูที่ดูจะไม่ค่อยได้ช่วยเหลือทีมสักเท่าไหร่นะครับก็ถามเฟสด้วยความเป็นห่วงเป็นใยว่านายขาเดี้ยงแบบนี้แล้วจะเป็นเหยื่อล่อปีศาจได้ยังไงล่ะเฟสดัฟนี่และเวลมาก็เลยยิ้มและมองมาที่คู่หูอย่างแช็กกี้และสกูปี้ดูเพื่อจะสื่อว่ามันจะเป็นใครไปได้อีกล่ะถ้าไม่ใช่พวกนายคราวนี้แช็กกี้ก็ต้องมา act ทำเป็นนักแข่งที่เก่งกาจเพื่อล่อปีศาจออกมาแต่ยังไม่ทันจะเตรียมใจ แช็กกี้ก็เจอกับนักแข่งสาวหุ่นแซบตัวเต็งแชมป์คนนั้นมาเย้ยหยันและทดสอบฝีมือแช็กกี้ เธอผลักเขาร่วงจากหน้าผาจนแช็กกี้พุ่งทะยานไปพร้อมกับสโนว์บอร์ด แต่เดชะบุญพี่แกก็ยังทรงตัวอยู่ได้ทำให้เขาดูเหมือนนักแข่งฝีมือดีขึ้นมาจริงๆซะอย่างนั้น แถมทันใดนั้น ปีศาจก็โผล่มาตามคาด เพราะคิดว่าพี่แกเป็นสุดยอดนักแข่งทำเอาแช็กกี้เนี่ยหัวใจแทบวาย สกูบี้ดูเห็นท่าจะไม่ดีก็เลยคว้าสโนว์บอร์ดอันใหญ่ไถลงเนินตามไปช่วยอย่างทันท่วงที และใช้ท่าไม้ตายพาแช็กกี้หนีรอดจากปีศาจมาได้สำเร็จแบบงงๆ ซึ่งคนดูก็งงด้วยทำให้ตอนเนี้ยทั้งคู่กลายเป็นจุดสนใจครับ เพราะว่าโชว์ skill สโนว์บอร์ดได้ไฉไลเป็นบ้า ส่วนทางด้านเวลมาตอนนี้เริ่มจามหนักขึ้นเพราะหวัดกำเริบก็ขอตัวเข้านอนไปก่อน ทิ้งให้แดฟนี่สังเกตการอยู่กับเฟร็ดทันใดนั้นทั้งคู่ก็สังเกตเห็นชายปริศนาคนเดิมแอบเดินขึ้นเขาไปแดฟนี่เลยตัดสินใจออกไปลุยเดี่ยว ทิ้งให้เฟร็ดคอยดูลาดเลาอยู่ที่ห้อง เมื่อเธอไปถึงกระท่อมบนยอดเขาก็ไปพบกับเครื่องส่งสัญญาณวิทยุน่าสงสัยเข้า และเป็นจังหวะเดียวกันกับที่เฟร็ดโทรมาแจ้งว่าปีศาจน้ำแข็งนั้นได้โผล่ออกมาใกล้กับจุดที่เธออยู่ในระยะประชิดอีกด้วย งานเข้าแล้วสิครับแดฟนี่เลยตัดสินใจสู้หลังชนฝาประจันหน้ากับปีศาจน้ำแข็งใสด้วยไดร์เป่าผมมันซะเลย เออ แล้วมันจะไหวไหมล่ะ สุดท้ายแดฟนี่ก็ต้องหนีออกมา ขณะที่ทางด้านแช็กกี้กับสกูบี้ดูที่ไม่สนใจอะไรนอกจากกินเนี่ยก็แอบมาเข้าครัว enjoy กับการทำต้มยำกุ้งสุดแซ่บเพื่อไล่ความหนาวกันอยู่ ซึ่งเวลมาก็จะโผล่มาที่นี่พอดี และไม่นานจากนั้นพวกนักแข่งที่ประสบเหตุกับปีศาจจนบาดเจ็บ ก็เดินเข้ามาพร้อมกับผู้จัดเดินตาม และได้มาอ้อนวอนให้พวกเขายอมลงแข่งเถอะไม่มีใครเก่ง และดึงดูดผู้ชมได้เท่าสองท่านนี้แล้วแล้วก็ยังตามมาด้วยนักข่าวสาวที่ลับๆล่อๆตามมาสอดแนมและโทรรายงานทางโทรศัพท์ตลอดเวลาด้วย ซึ่งเวลมาที่เซนส์แรงและสงสัยยายนักข่าวนั้นอยู่แล้ว จึงพุ่งเป้าไปที่เธอคนนั้น ส่วนดัฟนี่ก็สงสัยตัวผู้จัดงาน แต่ทางแช็กกี้ก็ยังสงสัยทีโอดอร์ไม่เลิก ซึ่งเวลมาเองก็เห็นด้วยทำให้มีเป้าหมายหลายคนมากๆในตอนนี้ ดังนั้นเดอะแก๊งจึงต้องมาวางแผนอีกครั้ง โดยครั้งนี้แช็กกี้กับสกูบี้ดูต้องออกไปเป็นเหยื่อล่ออีกรอบ แต่พวกเขาจะเตรียมกับดักไว้ทุกจุด กะว่าถ้ามันโผล่มาเนี่ยยังไงก็ไม่รอดแล้วเจ้าปีศาจนั้นก็ออกมาตามแผนแบบเป๊ะๆ แช็กกี้กับสกูบี้ดูถูกไล่มาตามเส้นทางที่วางกับดักไว้ โดยดัฟนี่และเวลมาที่ดักรอปล่อยกับดักอยู่แล้วก็พร้อม แต่ด้วยอาการจามรุนแรงของเวลมาเนี่ยทำให้กับดักถูกปล่อยออกมาก่อนเวลา เลยทำให้ผิดแผน จนเจ้าปีศาจนั้นรอดไปได้แบบหวุดหวิด มันวิ่งไล่จับทั้งสองคนอย่างชุลมุน แต่สุดท้ายเจ้าปีศาจก็พลาดท่ากลิ้งตกจากเนินจนลำตัวนั้นหักครึ่งไปเลย เวลมาที่เข้ามาสังเกตใกล้ๆก็ได้พบความจริงว่าปีศาจน้ำแข็งจริงๆมันคือหุ่นยนต์บังคับวิทยุแถมวัสดุที่ใช้เนี่ยยังเป็นแบบโปร่งแสงอีกด้วยทำให้มองเห็นทะลุเหมือนกับน้ำแข็งนั่นเอง โดยที่ห่างจากจุดเกิดเหตุไม่ไกล เราจะเห็นชายปริศนาปรากฏตัวขึ้นก่อนจะพยายามหนี แต่เวลมานั้นก็จามจนหิมะถล่มมาทับตัวเขาไว้พอดิบพอดี ต่อมาชาวแก๊งจึงจับตัวคนร้ายดีได้ ซึ่งก็ได้ถูกเปิดเผยว่าเขา ก็คือ อวาแลนซ์ แอนเดอร์สัน ไอดอลของเฟร็ดนั่นเองโดยแรงจูงใจในครั้งนี้คือการจะทวงตำแหน่งที่หนึ่งของโลกด้านสโนว์บอร์ดกลับคืนมาทำให้อวาแลนซ์เนี่ยได้คิดแผนชั่วนี้ขึ้นมาเพื่อทำลายคู่แข่งที่เก่งกาจให้พวกเขาบาดเจ็บและต้องถอนตัวออกไปก่อนจะมาถูกเดอะแก๊งจับได้นั่นเองแหละครับหลังจากส่งตัวเขาให้ตำรวจจัดการต่อการแข่งขันก็จะดำเนินต่อไปตามปกติคริสครูกแนะนำให้แช็กกี้ลงแข่งเพราะเขาเองเนี่ยก็ได้ลงชื่อไว้แล้วถึงมันจะเป็นการลงแข่งเพื่อล่อคนร้ายก็เถอะแต่แช็กกี้นั้นก็ปฏิเสธเสียงแข็งเพราะเขาเนี่ยเข็ดกับการหนีปีศาจด้วยสโนว์บอร์ดมาก่อนหน้านี้แต่เจ้าสกูบี้ดูก็เอาหัวปีศาจน้ำแข็งมาหลอกให้แช็กกี้นั้นตกใจจนเขาเนี่ยกระโดดขึ้นสโนว์บอร์ดกลิ้งลงเนินจนเข้าเส้นชัยเป็นที่หนึ่งไปอย่างฟลุกๆซะอย่างนั้นแช็กกี้กับสกูบี้ดูนั้นคือดีใจสุดๆเพราะเงินรางวัลของผู้ชนะนั้นคือหนึ่งล้านดอลลาร์เลยนะคราวนี้จะเอาไปซื้อขนมได้แบบหนำใจแต่ตอนจบนั้นก็ดันมาหักมุมตรงที่เศรษฐีผู้จัดงานเนี่ยดันล้มละลายถังแตกไปก่อนหน้านี้แล้วจนไม่มีเงินรางวัลอย่างที่โม้เอาไว้และการจัดงานครั้งเนี้ยก็เป็นการจัดงานเพื่อเรียกเงินเข้ากระเป๋าตัวเองนี่แหละก่อนที่เรื่องราวจะจบลงแบบที่ทั้งคู่ต้องเซ็งกันไปแบบนี้นี่แหละครับ เป็นยังไงกันบ้างครับกับตอนเปิดของ What's New Scooby-Doo ส่วนตัวว่าสนุกมากๆเลยนะครับมันเป็นความสนุกแบบคลาสสิกอะมุกต่างๆยังเป็นมุกเก่าๆอยู่เลยทำให้นึกถึงวัยเด็กมากๆแม่ก็พูดซะแก่เลยก็หวังว่าทุกคนจะสนุกกับเรื่องราวนี้นะครับและก็เหมือนเดิมนะครับทุกคนถ้าชอบให้เราหยิบเรื่องราวของ What's New Scooby-Doo มาเล่าให้ฟังแบบนี้แล้วก็ฝากกดไลค์กันเยอะๆนะจะได้รู้ว่าทุกคนชอบครับและสำหรับใครที่ผ่านมาดูครั้งแรกแล้วยังไม่เคยกดติดตามเนี่ยฝากกดติดตามให้กับพวกเรา Tooney Tunes ด้วยนะครับขอบคุณทุกคนมาณที่นี้ด้วยแล้วเจอกันคลิปต่อไปนะครับ